ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกัน น่าจะเป็นการเรียงเรื่อง kimsoohyun อีกครั้งหนึ่งนะ
ในส่วนนี้ก็เคยพูดไปแล้วเนาะว่า เคยเห็นแล้วก็พอดีตอนนั้นที่ทำวันนั้นที่ทำอ่ะ มันมันต้องไปหาข้อมูลย้อนหลังไปก่อนหน้านั้นไม่กี่วันด้วย ที่เกี่ยวกับที่บอกว่าแท็กติกในการลง ad ของ Shopee ไทยวิดีโอใช่ไหม ที่แบบว่าให้มาดูเร็วๆ ทุกวันนี้มีแจกซีนะ อะไรก็ว่าไป แล้วที่เคยพูดไปว่ามันเปลี่ยนใหม่เป็นว่าแบบถ้าเกิดว่าครบรอบมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมทางบนซ้าย ถ้าครบรอบหนึ่งแล้วมันจะ ศูนย์จุดศูนย์สอง มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอกดเข้าไปรับอะ ยี่สิบวิแรกนะ มันจะขึ้น มันจะขึ้นเหมือนเหมือนปกติ มันไม่มีอะไรเลย คือแต่ก่อนมันก็จะใส่ร้ายก็ใส่ร้ายไปเลยใช่ไหม เป็น เป็นเซตๆไปเลย แต่มันมี มี point ที่สังเกตได้อยู่บ้างว่าเพื่ออะไร อ่ะ ทีนี้ที่จุดที่เหมือนกันในตรงเนี้ย ก็คือกลับมาในวันนี้อีกครั้งที่เป็นรายงานประจำวันของวันที่ สิบหก เมษายน ก็ให้คุณดู ยี่สิบ วิแรก ก็จะเห็นว่าพอครบลูปหนึ่งรอบนาฬิกาหนึ่งวนน่ะ ศูนย์จุดศูนย์สอง ปุ๊บขึ้นว่ากดว่ารับได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วหลังจากนั้นพอคุณกด พอคุณรอจนครบอะ ครบปุ๊บอะ ครบเท่าที่เกณฑ์มันมีอะ มันก็จะขึ้นใส่ร้ายหมดเลยทุกช่องทางเลยว่าแบบบล็อกกั้น ไอ ดี คุณไปเลยว่า แล้วก็ใส่ร้ายว่าคุณผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เคยพูดไปแล้วว่า หลาย ว่าหลายช่วงเดือนปีที่ผ่านมา มันจะไม่มีอะไรแบบนี้ที่มาขึ้นใส่ร้ายแล้วก็มาขึ้นอะไรแบบนี้ แต่พอมันเริ่มมีปุ๊บ เซตระบบว่ามีปุ๊บเนี่ย มันก็ทำเรื่อยๆ ทำแบบว่าอยู่ดีๆก็ทำทั้งที่คนที่เป็นเอาคนปกตินะ ที่ไม่ได้มีอาชีพเป็นแฮกเกอร์อะไรเงี้ย ก็คือเข้าไปดูตามเงื่อนไขปกติ ก็คือดู พอ พอครบเวลาแล้วก็มาขึ้นใส่ร้ายขึ้นมาทันทีเลย อยู่ดีก็ จัดระบบใส่ร้ายเข้ามาใน ในคนปกติทั่วไปที่เล่นเหมือนตาแก่ๆยายแก่ๆกดเข้ามาแล้วอ่ะตาม ad มาแล้วก็มาดูดูเสร็จแล้วอ่ะดูครบแล้วก็กดรับรับปุ๊บก็ใส่ร้าย หาว่าเราหาว่าเราก็เป็นเลข A B C D บาบาบาดอกจันอะไรก็ว่าไปที่เป็นแบบไม่สามารถที่จะจับมือใครดมได้ในการเอาผิดให้ถึงที่สุด สำหรับการทุจริตไม่โปร่งใสต่างๆใดๆ หากมี แบบนี้หากมีแบบไหนใช่ไหม ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย ก็ อ่ะก็คือเปลี่ยน step เป็นว่าล่อก่อนว่าหนึ่งวง ครบหนึ่งวงปุ๊บอะให้ คือวันนี้เราไม่ใส่ร้ายคุณวันนี้เราไม่บล็อกคุณนะ วันนี้เราไม่เนี่ยนะ แล้วที่ผ่านมามันจะแบบทำอย่างเงี้ย เป็นกี่วันไม่รู้ ติดติดกัน ที่เหมือนเหมือนใส่ร้ายว่าคุณผิดกี่วันติดติดกัน บล็อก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 หลังจากนั้นก็เป็นหนึ่งอาทิตย์หรือ หรือมากกว่านั้น ก็คือคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม ก็คือนับจากวันที่มันทำแบบนี้ ก็จะแบบนับไปว่า ว่าระบบมันทำแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็จะ นับไปว่า อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ล่าข้อมูลล่าสุดก็คืออีกอาทิตย์หนึ่งแต่วงวงกลมแรกอะล่อมาก่อนว่า โอเค ระบบทุกอย่างปกตินะ เราไม่ได้แบบบูลลี่คุณเราไม่ได้แบบว่า มาใส่ร้ายคุณทุกวันอะไรขนาดนั้นนะ แต่พอใช้เวลาดูวิดีโอที่เหลือทั้งหมดปุ๊บ โอเค เราไม่ให้นะ เราให้แค่วงแรก ศูนย์จุดศูนย์สอง คุณนึกออกไหม คือถึงได้บอกว่ามันละเอียดมาก คุณต้องเจอด้วยชีวิตจริงอะ ว่าแบบที่อื่น แอปออนไลน์อื่น หรือห้างอื่นที่ในชีวิตจริง หรือในแอปออนไลน์อื่นแบบ Amazon อะไรเขาไม่มาคิดมาทำอะไรอย่างนี้แล้วแล้วอันนี้คือแอปจีน เท่าที่หาข้อมูลมา ในช่องหลักก็เข้าไปดูแล้วกัน ทีนี้ ก็คือไม่รู้จะโดนอีกกี่วันใช่ไหมทีนี้จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่เหมือนกันกับรอบก่อนเลย รอบเร็วๆเนี่ย นั่นก็คือว่าในช่วงเนี้ยมันจะเซตเวลาระบบมันจะเซตเวลาว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีในการดูใช่ไหม แต่อยู่ดีๆที่มาใส่ร้ายวันนี้เนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย ที่ให้ดูก่อนวงหนึ่งศูนย์จุดศูนย์สองเนี่ย แล้วทำเหมือนให้ปกติเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสี่สิบนาที คุณย้อนกลับไปดู หลักฐานนะ คุณจะเห็นว่า ความ make sense อะเวลาที่ใครจะลดละค่าใช้จ่ายใดๆต่างๆนานา ถ้าเขาจะถ้าถ้าจะมีการอ้างว่าลูกค้าเป็นคนโกงทุจริต ในการนั่งดูวิดีโอเฉยๆเนี่ย คือทุจริต อันนี้ไม่ได้ทุจริตเลยนะ ดูแบบตามกฎระเบียบเป๊ะทุกอย่าง แต่นี่ในเมื่อคุณใส่ร้ายว่าว่า คุณทุจริต เออว่าลูกค้าทุจริตปุ๊บเนี่ย แล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ลูกค้าทำอะไรไม่ได้เลยจะสอบถามว่าไอ้รหัสที่ใส่ร้าย เออ A x กำลังสอง square root นู่นนี่นั่นนี่นั่นคืออะไร ถามใครอะ ถ้าไปเอาเรื่องเอาเรื่องยังไง คุณถ้าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในจุดที่ทำงานด้าน ด้านนี้ด้านโน้นในประเทศนี้นะ คุณจัดการได้เลย แต่คิดว่าเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังแน่นอน ไม่งั้นไม่มีรายละเอียดซอกมุมต่างๆที่ขนาดนี้แล้วอยู่ได้จนถึงเป็นหลักปีขนาดนี้ และยังอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้น ต่อมาก็คือ อ่ะ ในเมื่อคุณบอกว่าลูกค้าเป็นอย่างนี้ อ่ะ สมมติว่าลูกค้าทำอะไรก็ได้ที่ผิดกฎหมายมากเลย กฎหมายของคุณเองนะ แล้วคุณใส่ร้ายไปกี่วันก็ตาม แล้วคุณมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาลดเหลือ สี่สิบ นาทีอ่ะ ก็ในเมื่อคุณคือ statement ที่มั่นคง คือ คือกำปั้นที่มั่นคง แล้วคนที่มาล้อมรอบลูกค้าเนี่ย คือคนที่ มีความคิดแย่ๆ เจตนามุ่งร้ายกับคุณ แล้วคุณก็เลยบอกว่า คุณมันผิดนะ ผิดยังไง คุณนึกถึงเจ้านายชี้หน้านะ ผิดยังไง A B C D F G ไง แบบเนี้ย แล้วคุณไปคิดโจทย์ต่อว่า แล้วคุณจะไปแจ้งความยังไง A B C D เกิดขึ้น แล้วมันแปลว่าอะไร ก็ทางบริษัทเราเท่านั้นที่รู้ว่ากฎหมายของเราคืออะไร A B C D คืออะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็กลายเป็นว่าในวันเดียวกันที่มาใส่ร้ายเนี่ย จาก สี่สิบ นาที จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเหลือ สี่สิบ นาทีกี่เท่าอ่ะ สี่ สี่ ห้า สิบ สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ ก็เกือบห้าเท่า ลดลงมาเกือบห้าเท่า ก็เท่ากับว่าสำหรับคนที่ไม่โดนบล็อกโดนใส่ร้ายเนี่ย ก็จะต้องถูกลด ห้าเท่า แล้วคุณดูมุมมุมขวาบน เขียนว่ารับสองรอบ อ่า สิบหก สิบหก ซี แล้ว แล้วเมื่อกี้คุณเห็นไหมว่า สี่สิบ นาที ที่กำหนดไว้ว่าวันนี้ สี่สิบ นาทีไม่ได้แค่สอง ซี สอง ซี สองรอบก็คือสี่ ซี มันจะเป็นสิบหก ขึ้นบนขวาโปรโมทใน ad ใน ad ที่ตามมาในนี้ แล้วในนี้บนขวาก็ยังยืนยันคำเดิม จุดเดิมว่าฉันให้ สิบหก ซี ในการดูแค่ สี่สิบ นาที แต่แต่ก่อนหน้านี้ วันก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เอ่อ สิบหก ซี คุณนึกออกไหม คือทุกจุดมันคือการแบบมันไม่โปร่งใสแล้วมันชัดเจนเลยว่า มันไม่ถูกต้อง โอเค ประเด็นตรงนี้เคลียร์เนาะ ใครเจอทำอะไรได้ก็ทำเนาะ เพราะว่า มันก็มีอีกหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นไปข้างหน้าในอนาคตเดี๋ยวต้องร้ายแรงไปกว่านี้อีกหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เริ่มตั้งแต่ ไฟ ที่ที่คุณเอ๊ะแล้วเห็นได้ชัดเจนขนาดเนี้ยที่ตาเนื้อก็ยังเห็นเนี่ย แล้ววันหนึ่งกี่คน สมมติว่าคนละบาท ล้านคน มันยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้วที่แบบวันหนึ่งไปหลอกหมอได้คนหนึ่งล้านหนึ่งได้ได้วันละคนได้หมอวันละคน แต่นี่หลอกคนในประเทศล้านคนได้คนละบาท จะได้จากการลดแลกแจกแถมโปรโมชั่น หรือเป็นการ ใช้เงินแทน เงินบาท แต่ว่าเป็นเงินส่วนตัวของตัวเองคือ C ที่ตั้งขึ้นมาเอง แต่มีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาทนะ เราหักลบคุณได้เท่ากับหนึ่งบาท แบบค่าเงินเดียวกันเลย อัตราค่าเงินเวลาแลก คุณไปคิดดูแล้วกันในฐานะพลเมืองเนาะ นี่ก็ทำในหน้าที่ฐานะพลเมือง เดี๋ยวเราจะต่อด้วยเรื่องของ kimsoohyun ต่อเนาะในการวิเคราะห์ เพราะว่าทำรวมไปเลย เพราะว่าคลิปมันไม่ยาวทั้งสองคลิปเลย เดี๋ยวทำทำสแตมป์ไว้ให้เนาะ อ่าทีนี้เรื่อง kimsoohyun เราจะมาพูดถึงคิมแซรอนก่อนในกรณีฆ่าตัวตาย ซึ่งกรณีการฆ่าตัวตายเนี่ย อย่างที่พูดเกริ่นๆมาในคลิปก่อน ซึ่งจะแยกพอยต์ออกมาให้ฟังว่า ในกรณีที่คนตายบ้านไหนก็ตามที่ตาย แล้วพ่อแม่พี่น้องนู่นนี่นั่น มามาตามสืบต่อ อันนี้ make sense ถ้าคุณรู้สึกไม่เป็นธรรมว่า เฮ้ย สงสัยว่าลูกหลานคุณใครตายเพราะอะไร ใช่เหรอวะ อะไรอย่างนี้ ถูกไหม ในกรณีที่เป็นฆาตกรอะไรทั่วๆไป อันนี้คือปกติ อ้าว คลิปตัด เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องเคสครึ่งแรกที่พูดเรื่อง Shopee ไปอ่ะ ก็คือจะเห็นว่าการใส่ร้ายมันมาพร้อมกับการลดลดการให้ซีก็เท่ากับว่า จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เราให้แค่สี่สิบ จาก จากรอบละหกก็ให้แค่สอง สี่ ก็เท่ากับ คุณโกงไปเท่าไหร่อ่ะ โกงไปกี่ซีขนาดที่ยังเขียนว่าสิบหกซีเท่าเดิม ก็เท่ากับคุณ ไม่มีเงินหรือว่าจะมีก็ตามแต่คุณเจตจำนงว่าฉันจะลด ในการให้ก็คือเหมือนกับคุณไม่มีถูกไหมแต่ข้อมูลที่ขึ้นหน้าลูกค้าคือคุณใส่ร้ายลูกค้านั่นแหละเป็นคนผิดนู่นนี่นั่น คือการที่คุณลดการที่คุณยังใส่ป้ายไว้นู่นนี่นั่นมันไม่มีอะไรที่ตรงตามที่คุณทำเลย แล้วการใส่ร้ายที่เป็น A B C D มันก็คือคุณทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถูกต้องอ่ะ แต่คุณทำได้ไงเพราะคุณคิดว่าคุณสามารถทำได้มาจนทุกวันนี้เพราะอะไรก็ลองไปคิดกันดูอ่ะเมื่อกี้มันตัดตรงไหนไม่รู้เนาะอ่ะต่อเรื่อง kimsoohyun หลังจากที่หลังจากที่มีคนเสียชีวิตใช่ไหมแล้วไปตามเรื่องว่าตายเพราะอะไรอันนี้มันคือความ make sense แต่ขออีกนิดนึงว่าความจริงแล้วอ่ะคนที่จะหาความจริงได้อะว่าใครตายเพราะอะไรมันไม่ควรที่จะเป็นที่บ้านนะเคยพูดไปแล้วว่าทุกอย่างมันควรจะเกิดจากการพิสูจน์มีหลักการเบื้องต้นขั้นมาตรฐานว่าอย่างนี้แปลว่าพ่ออย่างนี้แปลว่าแม่การเงินการกระทำอย่างนี้เรียกว่าผัวอย่างนี้เรียกว่าเมียเหมือนการหย่ากันอะที่แบบมีหนึ่งสองสามสี่ที่เขาฟ้องหย่ากันว่าไม่ดูแลลูกไม่เคยกลับบ้านไม่นู่นนี่นั่นจะเรียกว่าเป็นผัวเมียได้ไงอะไรเงี้ยนอกใจอะไรเงี้ยมันควรที่จะพิจารณาอย่างเงี้ยในทุกความสัมพันธ์ว่ามีเกณฑ์ขั้นต่ำว่าอย่างนี้เรียกว่าพ่อแม่ไหมตบตีลูกจนป่วยไม่ให้กินข้าวใบรับรองภาษีการเข้าเซเว่นนู่นนี่นั่นมันน่าจะเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ได้พอสำหรับการที่เด็กอีกคนนึงได้กินอะไรในสองวันที่ผ่านมาหรือว่ามีของใช้ของเด็กพวกมันของใช้สำหรับคนแค่คนหนึ่งหรือสองคนซึ่งบ้านนั้นอยู่กันสามสี่คนอย่างเงี้ยมันสามารถตรวจเช็คได้หมดว่ามันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของคำว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะมันไม่ใช่การหย่าแค่ในผัวเมียมันควรจะเป็นกับพ่อแม่กับลูกกับแฟนที่อยู่ด้วยกันอยู่หอด้วยกันได้หมดเลยเพื่อเป็นการยืนยันว่าสถานะสัมพันธ์นั้นน่ะเป็นสถานะกระดาษไม่ใช่ความจริงคนอาจจะมองเอ่อกระดาษนี่คือจดทะเบียนสมรสใช่ไหมแต่บางสถานะมันไม่จดทะเบียนสมรสแต่ว่ามันเป็นฟีลแบบพันธะที่คนเราต้องมองว่าสองคนนี้ต้องสนิทกันต้องร่วมหอลงโลงกันต้องอยู่หอเดียวกันต้องกินข้าวหม้อเดียวกันต้องใช้เอ่อของใช้ด้วยกันสบู่นู่นนี่นั่นแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ความจริงก็คือคุณทรมานอีกฝ่ายหนึ่งตรงนี้เป็นแทคติกของนายสิทธิ์ที่เป็นช่องโหว่ที่ไม่ได้มีคำว่าหย่าร้างในฐานะอื่นที่นอกจากผัวเมียเพราะนั้นจุดนี้ก็ไม่ควรที่จะมีคนตามเรื่องการฆาตกรรมเนี่ยได้เพียงแค่คนที่ไม่ได้ถูกประเมินว่าอยู่ในมาตรฐานของการไม่ได้หย่าร้างกันเพราะฉะนั้นเคสเคสนี้และเคสอื่นๆก็เหมือนกันที่แบบน่าสงสัยมากแล้วพ่อแม่พี่น้องแบบซึ่งซึ่งอิฟว่าเป็นข้อหลักๆของการก่อแรงจูงใจของคดีอาชญากรรมหมดเลยก็คือพ่อแม่พี่น้องนั่นเป็นคนได้เงินได้มรดกได้ทุกอย่างหมดเลยนะได้ supply ในการแต่งเรื่องว่าเขาตายเพราะอะไรได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องมีมาตรฐานขั้นต่ำอะไรแล้วว่าคุณเป็นกระดาษเป็นเชิงกระดาษหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงมีการพิสูจไหมพอไม่มีแล้วสิทธิ์ขาดมันขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นว่าจะทำไงกับคนที่ตายก็ได้แล้วคนอื่นห้ามมายุ่งอันนี้มันใช่หรอคือบางเคสอะที่คุณเคยทำตามอะมันต้องควรให้สังคมอะมองว่ามันไม่ใช่ละมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรบางอย่างละทนายหรือใครก็ได้ที่เอะอะแล้วคุณดำเนินเรื่องต่อได้เลยเพื่อหาความเป็นธรรมความจริงที่สุดทิ้งไว้ให้เป็นเอ่อเป็นสมบัติของโลกใบนี้ในการที่เจอเคสแบบนี้เหมือนเดิมต่อไปแล้วจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกในการแก้ไขปัญหาแบบเดิมเหมือนพวกการแก้ปัญหาใน เอ่อ black box กล่องดำของนักบินน่ะ เครื่องบินน่ะ เวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันจะต้องจี้ไปว่า อ่ะ โอเค แก๊สเข้าทางไหน มีรุ่นอะไรผิด ผลิตมากี่เครื่อง นู่นนี่นั่น จนเจอต้นตอจริงๆ คราวหน้าจะไม่ต้องเกิดซ้ำ ถ้าเกิดซ้ำในยี่ห้อเดิมๆของเครื่องบินประเทศนี้จะมีจุดกลางที่เขาชุมนุมกันว่าเราจะแบนไม่ให้ เอ่อ เครื่องบินประเทศนี้รุ่นนี้ทั้งหมด เข้ามาใช้ข้ามฟากน้ำทะเลมาฝั่งเรา จะมีกลุ่มอันนี้มีอยู่จริงนะ มีอยู่ว่างั้นเราก็ไม่เอาด้วยเหมือนกันกลุ่มเรา เพราะว่าการเทสตรงนี้หาคำตอบอะไรนู่นนั่นมันไม่ผ่าน มันไม่ มันไม่ตรงจุดอะไรเงี้ย เราจะไม่รับ คุณภาพที่ต่ำกว่ามาตรฐานตรงนี้ ในการมาแบกรับความเสี่ยงในชีวิตคนนี่ก็เหมือนกันทุกอย่างก็เกี่ยวกับชีวิตคน ที่จะเป็นบทเรียนทิ้งไว้ให้กับการเจอปัญหาแบบเดิมๆพอสิทธิ์ขาดมาอยู่ที่พ่อแม่และเป็นการฆาตกรรม เอ้ย เป็นการฆ่าตัวตายปุ๊บ จะมาพลิกดินได้มันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน ตามคดีฆาตกรรมยัง make sense แต่ตามคดีการฆ่าตัวตายเนี่ย มันมีประเด็นอยู่ที่ว่ามันจะมาเล่นอะไรลูกเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆ นี่ไม่เอากรณีที่ว่า มาเล่นประเด็นในทีหลังหลังจากการตายของ kimsaeนะ เอาประเด็นแค่เรื่องฆ่าตัวตายก่อน ควรจะมีสิทธิ์ใครก็ได้ที่เอะสามารถที่จะสืบเรื่องได้เสมอ นะ แล้วก็ดูว่าคนสุดท้ายที่ได้รับผลประโยชน์สุดท้ายคือใครก่อน คนนั้นคือน่าสงสัยที่สุด ต่อมาเรื่องการฆ่าตัวตายที่ไม่ใช่ฆาตกรรม ถ้าเป็นการการฆ่าตัวตายยิ่งต้องต้องเปิดออกมาให้หมดเลย ยังไงโลกทางโลกต้องมีข้อมูลตรงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเป็นใครมาจากไหน ทุกคนต้องรู้ว่าตายเพราะอะไร เอ่อ โดนบีบคอหรือ คือนาเมนฝันนะ มีฝันอยู่สองสามอย่าง มีฝันอันแรกก็คือฝันเกี่ยวกับ แต่มันแค่วิสั้นๆไง ก็เลยแบบแล้วตื่นมาส่วนใหญ่จะจำได้อยู่แวบนึง แล้วไม่ได้จดไว้ เกี่ยวกับคอ เกี่ยวกับการฆาตกรรมอะไรพวกนี้นะ อย่างที่สองก็คือฝันเกี่ยวกับ มี เอ่อ narcissist เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็น เป็น เป็น เป็นปีศาจ เป็น เป็นปีศาจเลยนะ แล้วก็พูดเกี่ยวกับว่าอย่าพูดเรื่องฉันอะไรประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ฝันนานมาก คืนหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งก็คือฝัน นี่คือเมื่อคืนล่าสุด ฝันว่าได้เล่นเกม ซึ่งไม่รู้ว่าในอดีตชาติหรือในอนาคตนะ ได้เล่นเกมเกี่ยวกับทะเลกับ เอ่อ ที่ ที่เกี่ยวกับ เอ่อ ธาตุดิน ธาตุไฟ และธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้ว แล้วแบบว่ามาเพื่อทำสิ่งนี้ภารกิจเนาะ ในโลกนี้ซึ่งมัน มัน มันเป็นจริงอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นฝันนะมันจะเกี่ยวกับ เป็น part สั้นๆเนาะ จะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงแล้วหรือกำลังจะเกิดเท่านั้น เฉพาะแค่นี้จะไม่ค่อยฝันอะไรที่ไม่ ไม่ได้ meaning อะนะ ต่อ เพราะฉะนั้น พอไม่เปิดเผยทุกอย่างอะ คนก็ไม่ได้เอะไง คุณเข้าใจการที่ปิดบางอย่างแล้วเปิดบางอย่างไหม พอคนไม่ได้เอะก็เออ ก็เป็นการฆ่าตัวตาย แต่ถ้าทุกคนรู้อะ ในลักษณะการตายในวันที่เวลาที่คนพบศพ จะรู้เลยอาจจะไม่ใช่